ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกค่ะ แหม เป็นนี้นะคะ ก็ มาขายจตุจักรอีกแล้ว ร้านเราอ่ะ ตอนนี้จะขายเสาร์อาทิตย์นะทุกคนที่จตุจักร เพราะว่าลูกค้าบางคนอยู่กรุงเทพเนาะ ก็ไม่อยากจะเสียค่าส่งสูง ก็สามารถมาเลือกดูที่จตุจักรได้นะ เห็นไหม กระรอกนะคะ เริ่มหัดแทะผลไม้เองได้ เชื่องๆเลยค่ะ จะมีเทาท้องขาว อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีแดงท้องขาวนะคะ ส่วนกระรอกดงนี่เป็น ของลูกค้า อย่างนี้เลยค่ะ อืม ตอนนี้คนกำลังเดินเยอะมากเลย ดูสิ ก็เลยจะมาอัปเดตกันนะคะ น้องกำลังน่ารักเชื่องๆเลยจ้า <laughs> อันนี้จะเป็นของลูกค้าที่ซื้อของเราไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ดูสิอ้วนตุ๊บเลย ดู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 เขากำลังน่ารักเลย อันนี้จะอัปเดตให้ดูเลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ น่ารักมาก นี่เลยดูสิ เฮ้ย แล้วก็จะมีเทาท้องขาว แบบนี้เลยค่ะ เชื่องนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็คือกระรอกนะคะ จริงๆแล้วการเลี้ยงอ่ะ คือไซส์อ่ะ แรกๆเขาอาจจะตกใจ แต่ถ้าเลี้ยงไปนะคะ เขาก็จะเชื่องติดเรา เราแค่เข้าใจเขานะคะ ไซส์เนี้ยเหมาะกับการเดินทางไกลนะคะ ดูสิ เชื่อง นี่นะ เนี่ย อืม กำลังนอนพอดีข้างหลังเปิดพัดลมนะทุกคน กำลังนอนสบายเลย นี่ <laughs> อันนี้จะเป็นเทาท้องขาวค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นแดงท้องขาว นี่นะ เห็นไหม แดงท้องขาว สีสวยๆทั้งนั้นเลย ราคาไม่แพงนะคะ หลักร้อย ส่งได้ทั่วไทยนะคะ มาดูได้เลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็อ้อยลูกน้อย ไม่เอาไม่เอาไม่ <laughs> แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า กระรอกไซส์เล็ก อย่างนี้เลยค่ะ ไซส์นี้บอกไว้ว่าเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อย สามร้อย ใครสนใจนะคะ ชอบเลี้ยงไซส์นี้ก็ทักมาเลยนะคะ หรือมีจำนวนจำกัดนะคะ เข้ามาดูได้นะ สามารถส่งได้นะคะ แต่ยกเว้นแบบระยะทางไกลๆอย่างภาคใต้นะ หนูไม่อยากจะส่งนะ เพราะว่ากลัวน้องจะไม่รอดนะคะ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นไซส์สองเดือน ไซส์วิ่ง จะเป็นน้องดงนะคะ อันนี้ตัวละสามร้อยบาท คู่ห้าร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์แบบแทะผลไม้เองได้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ค่ะ แต่ฝึกได้เนาะ แล้วก็นี่ ในนี้เลย อันนี้จะเป็นน้องดำชนนะคะ กำลังเลี้ยงอยู่เลยค่ะ ไซส์แบบขนเต็มยังไม่ลืมตานะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ เป็นแดง อย่างนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ เป็นเทา เป็นแดง นี่ก็กำลังน่ารักเลยค่ะ เชื่องเชื่อง สำหรับคนที่กลัวว่าเลี้ยงไซส์แท้แล้วจะไม่เชื่องนะ ก็แนะนำเลี้ยงไซส์นี้เนาะ แล้วก็จะมีน้องดง อันนี้แดงท้องขาว อันนี้ดงนะ ดงมีเหลือไม่เยอะแล้วนะทุกคน ก็มาเลือกดูกันได้ค่ะ ดงเหลือน้อยมาก เหลือแค่ประมาณสิบตัวเองนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยหาดูได้นะ เพราะว่าดงยังไม่ได้ลงเลยค่ะ แล้วก็มีนี่เลย มีน้องดำ ดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะราคาค่อนข้างสูงก็เป็นคนที่เล่นเฉพาะกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นของทุกอย่างนะคะ ก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ว่าเราชอบเล่นแบบไหนอะไรยังไง นี่นะคะ ถ้าสนใจอยากจะมาเลือกก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ว่ามี ไอ ดี ไลน์มีเบอร์อะไรมั่ง ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ แปด นะคะ เดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลให้ดูนะว่าอ่าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงมาดูน้องได้ อืม อากาศ ไม่ร้อนนะ เพราะว่าเราเป่าพัดลมนะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อืม ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย